สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะคะ วันนี้วันที่ 3 ตุลาคม 2567 ช่องตะวันรัศมีLifeStyles หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงวันนี้เราพาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ เมื่อสักครู่เราก็เก็บ ตลาดเก็บอาหารรีวิวอาหารไปแล้ว2ร้านนะคะทุกคนแล้วก็มาเดินรีวิวตลาดถนนคนเดินกันนะคะ วันนี้วันที่3 ตุลาคมนะคะ เหมือนกับว่าลมจะหนาวลมหนาวมาแล้วนะคะทุกคนลมหนาว ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะคะในตลาดถนนคนเดินก็ คึกคักนะคะช่วงเย็นช่วง 15 นาฬิกาเศษๆอาหารการกินหลายอย่างมากมายนะคะมีให้เลือกนะคะสนใจก็มาเลือกสั่งซื้อกันได้เลยนะคะทุกคนโอ้นะคะ ก็มีอาหารการกิน นี่ก็จะเป็นซาลาเปาไส้หวานไส้เค็มอันนี้อร่อยนะคะทุกคน5 บาทเองนะคะ อร่อยมากร้านนี้เรารีวิวไปแล้วเอ้ยเราทานไปแล้วนะคะทุกคนทานตั้งแต่ก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เป็นยำ ซื้อทุกอย่าง10 บาทนะคะยำทุกอย่าง10 บาทยำฟรีนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ตลาดถนนคนเดินกาแฟย่าหวานนะคะไม่ใส่น้ำตาลมีนะคะที่ตลาดถนนคนเดินนะคะทุกคน ไป กันต่อนะคะ บรรยากาศอาหารนะคะ เดิน ตรงนี้นะคะ อาหารน่าทานมากนะทุกคนคนเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเราขอภาพอาหารนิดนึงนะคะ นี่เมนูยำนะทุกคน ยำน่าทานมากเลยนะคะ ยำร้านน้องเขาน่าทานมากเลยนะทุกคน นี่ ไปโน่นเลยนะคะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ นี่คนเยอะมากเลยนะทุกคนคนเยอะมาก มีน้ำมะพร้าวด้วยนะคะ แมลงทอดตลาดถนนคนเดินเจ้าเก่านะคะ วุ้นหวานวุ้นมะพร้าวของหวานแค่10 บาทนะทุกคน นะคะมีน้องคนสวยมาขายด้วย โอ้ลูกหลายแม่เงินแต่อยู่ในโทรศัพท์นะลูกเนาะ เนี่ยเครื่องอยู่ในนี้นะคะ น่ารักมากนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินก่อน <coughs> คอแห้งต้องขออภัยด้วยนะคะจริงอันนี้ก็เป็นอาหารนะคะอาหารตลาดถนนคนเดินเขาแค่20 บาทนะคะ20ก็อิ่มได้นะทุกคนข้าว10 บาท ผัดอะไรอาหารถุงละ20เองนะคะ นี่นะคะไป สลัดไปเราเดินต่อนะคะทุกคนขนมปังก็มีนะคะขนมปังหนึ่งชิ้นละ10 บาทนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ นี่คือบรรยากาศตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ ก็เปิด 17 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะทุกคน ก็มีอาหารสำเร็จ ทำสดๆใหม่ๆ มีผักสดๆขายนะคะ ก็มาซื้อผักซื้ออะไรกันได้เลยนะคะ ทุกคนเนาะ บรรยากาศถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะเก็บบรรยากาศให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นะคะ น่ากิน นะคะ
กล้วยส้มไหนอ่ะเชียงรายอะไรเนี่ย
น้ำพริกก็มีนะคะ ทุกคนน้ำพริกก็มีนะคะ ไก่ทอดน้ำพริก ไก่ย่างนะคะ นี่นะคะร้อนๆเลยนะคะ ทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปนะคะ อีกหน่อยก็จะเข้า เดือนหน้าก็จะเป็นงานช้างแล้วนะคะ ทุกคน กฐินเสร็จก็จะเป็นงานช้างนะคะ นะคะ ไปนะคะ ไปนะคะ ช่วงนี้ยังไม่ค่ำนะคะทุกคน ซื้อปูและยำนะคะซื้ออาหารทะเลและยำนะคะทุกคน โอเค มีข้าวกล่องด้วยนะคะ โอ้บาย เดินยาวต่อเลยนะพี่เดี๋ยวเราค่อยกลับแล้วนะคะเพราะมืดแล้วเนาะ ช่วงนี้มืดเร็วด้วยนะพี่ มืดเร็ว เราก็ เก็บบรรยากาศให้ชมกันนี่คือตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะ เปิดทุกวันนะคะ เปิดทุกวัน เวลา 17 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มนะคะ สุรินทร์ก็มีตลาดหลายที่นะคะ ตลาดหลายที่ ตลาดถนนคนเดิน ตลาดไนท์บาซ่า ตลาดสดสุรินทร์ตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็ มาเลือกได้เลยอาหาร ทุกที่ทุกจุดนะคะ มีให้เลือกมากมายเลย บรรยากาศตลาดถนนคนเดินเมืองสุรินทร์เพิ่งจะเสร็จเทศกาลแซนโดนตา ร้านค้าก็ยังไม่หมดนะคะข้าวขาหมูวันนี้เรารีวิวไปแล้วเนาะ นี่นะคะ ไก่ทอดหมูทอดมีนะคะทุกคน โอเค สลัดผักนะคะ นะคะ ได้เลยนะคะ มีผักสดๆขายก็มีนะคะ ผักสดๆก็มีอยู่ตรงนี้นะคะ ไก่ทอดนะคะซี ไก่ทอดนะคะ มีไก่ทอด ร้อนๆเลยนะคะทุกคน อยู่ตรงจุดนี้นะคะ โอเค นะคะ เรารีวิวให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์
จ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมโอ้เจอกันอีกแล้ว
ไม่ได้ขายปลาหอมเหรอคะเดี๋ยวนี้
อ๋อช่วงนี้ เลยติดธุระอยู่
อ๋อเหรอคะ ขายน้ำพริกแทนใช่ไหม
จ้าเพราะว่าเจอฤดูฝนด้วยไงก็เลยยังไม่กล้า
โอเค อ๋อ
แล้วปลามันขึ้นราคา
อ๋อ โอเค ปลามันแพงด้วยเนาะ
กิโล 80นะ
อ่ะ โอเค
ได้ไปเดินงานเกษตรยัง
งานเกษตรไม่ค่อย work เท่าไหร่
ไม่ work เนาะคือแค่
ใช่ใช่
เดินอย่างนี้ดีกว่า work กว่า
มันไม่รู้จะถ่ายอะไรด้วยไปที่นั่นมันก็ไม่มีอะไรจะถ่าย
สวัสดีสาว
ค่ะทุกคน
สาวน้ำส้ม
ค่ะไปแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และบันเทิงก็พาทุกคนทุกท่านมาเดินตลาด ถนนคนเดินเมืองสุรินทร์นะคะเราก็หวังอย่างยิ่งว่า FC ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในคลิปของเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อน FC ไว้นาทีนี้ด้วยขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เรา นะคะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจนำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ